อืมอืมอืม
อืม แสงไม่พอเขาก็เลยเปิดแฟลช
อาจารย์มันต้องได้ตัดผ้าด้วยใช่ไหม
ดีค่ะ
งานใหม่เลยนะเนี่ย
อันนี้คือผ้าฝ้ายเข็นแล้วก็ผ้าไหมใช่ไหมคะ
เป็นงานนวัตกรรมฝ้ายกับไหมอยู่ในเส้นใยเดียวกันครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อยากได้ตัวนี้
สวยงาม
เป็นฝ้ายย้อมสีอยู่ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
นุ่มเหมือน อันไหนนะ
ย้อมสีอยู่ใช่ไหม
ย้อมครับเส้นยืนย้อม
เส้นพุ่งอะ
เส้นพุ่งเส้นพุ่งเป็นมันมีหลายส่วนครับอาจารย์
อ๋อโอเค
ตัวนี้แบบย้อมทั้งหมดเลยก็มี
อืมเอาจะเอาส่วนเดียวเพราะว่าจะไปเรื่องเราไม่ตัด
อ๋อได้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  นุ่มเหมือนฝ้ายใส่สบายเหมือนไหมนะครับเป็นคุณสมบัติของงานนวัตกรรม
ค่ะ
ครับผมมันเป็นฝ้ายกับไหมอยู่ด้วยกันนะครับ
ผสมผสานกันแบบลงตัว
แมนครับ
ได้ความนุ่มเนาะ
เส้นใยเดียวกัน
ค่ะเนี่ยนุ่มมาก
เส้นใยเส้นใยเดียวกันที่มีฝ้ายกับไหมอยู่ในเส้นใยเดียวกันแล้วเอามาทอ
ก็เลยมีความเงาขึ้นมาด้วยเงางาม
ใช่ครับมันจะมีความนุ่มของฝ้าย แล้วก็ใส่สบายเหมือนไหมครับเป็นคอนเซ็ปต์ ตัวนี้เป็นผ้ายี
อันนี้คือผ้ายีนไหมนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ไหนขอความที่เป็นยีนอ๋อนี่ไงเขาก็จะมี
ใช่ครับเป็นยีนใช่
ลวดลายเหมือนผ้ายีน
texture ยีนเลยครับผม
ค่ะ
อืม
ผ้าสองหน้า
เหมือนกางเกงที่คุณ
ภูสนัยใส่ก็จะเป็นผ้ายีนจากทอจากกี่กระตุกครับผม
ภูสนัยใส่นะคะ อืม
อ๋อ
มองแวบแรกเราว่าเป็นกางเกงยีนแต่จริงๆเป็นผ้าไหมนะคะ
ครับ อ่ะไม่ไม่ไม่อันนี้
เป็นผ้าฝ้ายกี่
อืมกินกระตุก
ทอ
กระตุก
ครับทอมือครับ
ทอมือ
ทอมือ
เดนิมทอมือผ้ายีนครับผม
ค่ะนี่ค่ะ ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่
ผ้าผืน
อ๋อตัวนี้ก็เท่อยู่
ตัวนี้ยีนเลยครับอาจารย์ไอ้ยไม่ใช่ยีนไหม
อ๋อ
ยีนไหม
มันจะเป็นสองหน้า
อืมอืม
ไหมมันจะขึ้นอีกด้านหนึ่ง
อืมฝ้ายก็จะเป็นแบบนึง
ตุ้มก็ทำได้แค่เครือเดียวนอกนั้นก็ไม่มีใครทำให้อีกเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำยากผ้ายีน
ครับสวัสดีครับ
แล้วเราเอาผ้าย้อมครามเรามาทำ นี่ค่ะ
อ๋อคุยได้สิครับ
เนี่ย ลายยีนก็คือข้างนอกจะเป็นอีก
อืม
แบบหนึ่งข้างในก็เขาก็จะโดดเด่นเรื่องเส้
โอ
นยืน
้ มันน่าทำอยู่นะอาจารย์เอาไหมเปลือกมาทำแบบ
เนาะใช่เหมือนมันเราทำใช่
ไหมหลืบแมน
ก็สวยดีนะไหมหลืบนะ เบา
แต่ผมอะไปไปมาๆผมชอบหน้านี้มากกว่าหน้านี้
อ๋อ